มีแต่ดอกใหญ่ๆ ฝนนินใส่ข้าวหนึ่งนะพี่น้อง
เออเก็บเอาแม่สดิ้งอะสดิ้งคือมึงอะแหละ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนค่ะ วันนี้ก็พอกันในเสาร์ของวันที่สี่ตุลาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ พาพี่น้องมาเก็บเห็ดเผิ่งขมค่ะ ไปลุ้นติดตามซอยกันนะคะ พี่น้องว่าเฮาสิได้หลายส่ำใดมื้อนี้ ไปกันเลยจ้า ขอป้ามากกับว่าพอละค่ะ พี่น้อง ดอกกำลังพอกินนะคะ ก็บ่รู้ว่าสิขึ้นหลายส่ำใดคือกันนะคะป่านี่ ฝนนินใส่ข้าวหนึ่งนะพี่น้อง ได้หลายเติบแล้วเลยค่ะใกล้ๆช่วงฝนรินลงมาใกล้ไปได้ถ่ายเนาะ ไปกันเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวนี้งามอยู่ค่ะ สองดอกค่ะ ขาขาดอ่ะ หอยเจาะนะพี่น้อง ดอกน้อยๆที่ว่าเราเหลือไว้เพิ่นเก็บไปหมดแล้วนะคะ ห่างๆนะคะหมองละดอกสองดอก เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะดอกเห็ด หมองละดอก ดอกหนึ่งค่ะ เนี่ยพี่น้อง หมองละดอกหมองละยังไปจั่งซี้ ตาเกิดกันมาเกิดในน้ำครั้งนี้ได้พี่น้องคุณ <laughs> เห็นดอกเห็ดไก่บ่คะ เออ ฉลาดมาเกิดเนาะพี่น้องพูนดอกหนึ่งอยู่ทางนี้ใน อึ๊บ เอาได้บ่ ดอกใหญ่ หมองละดอกสองดอกนะคะพี่น้องแต่ว่ามันงามอยู่ค่ะ ใหญ่มากมาย คุณค่ะดอกหนึ่ง อยู่ข้างถนนบัดดอกใหญ่นะพี่น้อง เบิ่งถนนดินเพิ่นนะคะ หมู่บ้านเขามาหาว่าแต่เห็ดดอกหน่อยไรเขาบ่เก็บนะคะ ฝนเล่นใส่มือเดียวใหญ่หมดเลย อีกดอกหนึงค่ะ ม่วงค่ะ เห็ดมักมาเกิดในน้ำ <laughs> มักคักอีหลีได้กับน้ำนี่ ดอกนี้มันบานนะพี่น้อง พอแต่หมองละดอก <laughs> พี่น้อง พ่อได้เก็บแล้วค่ะ ดอกนี้สวยค่ะ โอ้ ตำงาใหม่พี่น้อง ดอกม่วงๆนะคะ เดิน
สามกิโลแล้ว นี่แหละ
ถ่ายคลิปโอ้
จ้ะ
ลง YouTube สิ
จ้า
อัน
บักยางไงเลยค่ะดอกนี้
เออเก็บเอาแม่สดิ้งอ่ะสดิ้งคือมึงอ่ะแหละ บอเพิ่งขมสิหนูเอามือน่ะ เพิ่งขม
พากันมาเก็บเห็ดนะคะพี่น้องหลายหลายค่ะ ม่วนค่ะ
โอ้ยแต่แม่เพิ่นหมาส่งหวานนะบ่หมา
มีแต่ดอกใหญ่ๆใบใหม่ ดอกม่วงค่ะ เห็ดเผิงขมเห็ดเผิงยูคาเนี่ยเพิ่นก็เกิดทั่วไปนะคะพี่น้อง ตั้งต้นยูคาต้นไม้น้อยๆจังซี่ล่ะ เกิดผสมกันไปเลย โอ้หัวรุดตามพี่น้อง ดอกม่วง ดอกม่วง นี่ก็แม่นเด้อค่ะ คนหลายหลายเด้อค่ะพี่น้องเพิ่นมาเป็นตะมวนคือหยัง ดอกกำลัง พอกิน นี่ค่ะ พูดนะ นี่ดอกนะ เบิ่งทางพุ่นเลยค่ะ เอาได้สันบ่คะพี่น้อง มันเป็นอัน เฮ็ดเหลื่อมสีบานนะ พอแกงได้อยู่นะคะ ดอกนี้เป็นยังไง โอ้ได้อยู่นะคะพี่น้องเนี่ย ดอกนึงค่ะ สองดอก มีม่วงม่วงอยู่นะคะสองดอกนี่ เดี๋ยวไก่สิพาพี่น้องออกเมื่อแล้วนะคะ คุณนะคะรถห้องจอดอยู่ไกลๆพุ่น คนหลายหลายหลายค่ะพี่น้องวันนี้ เขาย่อยนะคะ เขาย้อยเพชรบุรี คนหลายคักเลย เดี๋ยวไปสรุปยอดให้เบิ้งค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นเห็ดที่ว่าเฮาได้ในมือนี้นะคะ พี่น้องมีแต่ดอกงามๆดอกค่ะ คนก็หลายหลายดอกค่ะ พี่น้องแต่ว่าก็ได้อยู่ค่ะ ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่น้ำในเด้อค่ะ แล้วพอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ